สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วกับหนึ่ง Channel USA ค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอสบายดีกันบ่คะพี่น้อง ใครก็สบายดีค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากด Subscribe ให้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เฮ็ดคลิปก็เฮ็ดอยู่มุมเก่านี่แหละจ้ะพี่น้อง แสงมันได้อยู่มุมนี้เนาะจ้ะเนาะก็เลยมาเฮ็ดอยู่มุมนี้นะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมีอันเรื่องมาเว้ามาคุยสู่ฟังคือเก่านั่นแหละจ้ะพี่น้องจ้า เรื่องของข่อยนี่แหละจ้ะพี่น้อง อันข่อยนะมาอยู่อเมริกาก็นานแล้วพี่น้อง ปีนี้จะเข้าปีที่แปดแล้วเนาะ ก็สิมีคนเว้าให้ข่อยล่ะจ้ะพี่น้องว่าข่อยนะเป็นเมียฝรั่งขี้คร้านจั่งซี้นะพี่น้อง ที่ว่าอยู่แต่บ้านจั่งซี้ บ่ไปหาเฮ็ดงานเฮ็ดการข้างนอก บ่ออกไปเฮ็ดงานจั่งซี้ คือว่าเอาลูกมาอ้างว่าอั่นเพื่อบ่อยากออกไปเฮ็ดงานจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง <laughs> อัน อันเขาบ่ได้ขี้คร้านเด้อพี่น้องจ้า อันการที่เลี้ยงลูกอยู่บ้านมันบ่แม่นง่ายๆเด้อพี่น้อง งานบ้านท่วมหัวพี่น้องก็สิบอกสิเว้าสู่ฟัง การที่ข้อยบ่ได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานข้างนอกนี่มัน มันก็คือคาลูกน้อยนี่แหละจ้ะพี่น้อง เขาบ่ได้เอาลูกมาอ้างเพื่อว่าบ่ได้อยากออกไปเฮ็ดงานเด้อพี่น้อง เขาบ่ได้ขี้คร้านเดะ ถ้าข้อยอายุน้อยๆนะพี่น้อง ข้อยมีลูกตอนอายุน้อยๆนะ ป่านนี้ลูกข้อยใหญ่แล้วข้อยก็สิได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะ คือข้อยมีลูกตอนข้อยอายุหลายนะจ้ะพี่น้อง ข้อยมาอเมริกาเกือบอายุสามสิบเจ็ดแล้วพี่น้อง ข้อยมาอายุสามสิบหกกว่าๆเกือบสามสิบเจ็ดนะ มาตอนอายุหลายเนาะ ข้อยก็มามีมีเจเดนนะจ้ะ ข้อยคลอดเจเดนตอนอายุสามสิบเจ็ดปี บัดทีนี้พอเลี้ยงเจเดนมาสองปีแล้วจั่งซี้นะ ข้อยก็อยากสิมีลูกอีกคนหนึ่งเพื่อว่าสิได้ให้ลูกมีหมู่นะพี่น้อง เจเดนสองปีแม่นบ่บัดนี้พอเข้าปีข้อยก็เลยสิสิมีลูกอีกคนหนึ่ง แต่ว่าปีหนึ่งผ่านไปก็บ่มีลูกพี่น้อง แบบข้อยมีลูกยากมากบัดทีนี้เพราะข้อยก็เลยมาได้แอรอนตอนเจเดนสามขวบนะ ข้อยคลอดแอรอนตอนอายุสี่สิบปีพี่น้อง บัดทีนี้ก็คือเลี้ยงมาจั่งซี้จ้ะ มันก็เลยเฮ็ดให้แบบบ่ได้เฮ็ดงานไปเลยพี่น้อง เหมือนเลี้ยงลูกต่อกันมานะพี่น้อง มันก็เลยเป็นระยะที่ว่ายาวมาเลยนะจ๊ะพี่น้อง โดยการที่บ่ได้เฮ็ดงานนะจ๊ะ อันคนอาจจะมองว่าที่เมียฝรั่งอยู่บ้านบ่ได้เฮ็ดงานนี่เหมือน อยู่ไปซื่อๆอยู่แบบอยู่ให้ผัวเลี้ยงอยู่แบบว่าถูกมองว่าขี้คร้านบ่อยากออกไปเฮ็ดงาน อันมันบ่มีปู่ย่าตายายช่วยเลี้ยงคืออยู่เมืองไทยเด้จ้ะพี่น้องจ๋า มันยากยากชีวิตอยู่เมืองนอกนี่อิหยังก็แบบต้องเฮ็ดเองเบิดนะ ถ้าสมมุติว่าผัวเรามีรายได้น้อยจั่งซี้ เราก็ต้องออกไปช่วยเมียเออออกไปช่วยผัวเฮ็ดงานแม่นบ่พี่น้อง เพื่อว่าให้รายได้มันพอใช้ในครอบครัว แต่ถ้าเมียรายได้หลายผัวรายได้น้อย ผัวก็ควรสิเลี้ยงลูกอยู่บ้านนะให้เมียไปเฮ็ดงานเนาะ ถ้าสมมุติว่าผัวรายได้หลายก็ให้เมียเลี้ยงลูกอยู่บ้านนะจ๊ะพี่น้อง ข้อยบ่รู้ว่าเสียงแท็บเล็ตสิเข้าบ่พี่น้องแอรอนเปิดแท็บเล็ตดังๆ อัน อันการที่ข้อยอยู่บ้านนี่มันเขาเจ้ามองว่าเหมือนเป็นคนบ่มีประโยชน์นะพี่น้องเหมือนเหมือนเป็นคนไร้ค่าเหมือนเป็นคนที่ว่า อ่าบ่มีคุณค่าบ่มีประโยชน์คือมองว่า อยู่ไปมื้อๆอยู่ไปซื่อๆบ่มีอนาคตจั่งซี้นะพี่น้องอยู่ให้ผัวเลี้ยง ถ้าเกิดผัวถิ้มมาผัวป๋าสิเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะเขาเจ้าก็เว้าเหมือนว่าเป็นห่วงนั่นล่ะจ้ะ การสิไปเฮ็ดงานนี่รู้อยู่ว่า มันดีหลายสิ่งหลายอย่างบ่ว่าจะเป็นอ่าเฒ่ามามีเงินเกษียณกิน มีเงินใช้คล่องมือน่ะพี่น้องอยากส่งไปเมืองไทยก็ส่งอยากเก็บก็เก็บอยากชอปปิงก็ชอปปิง แล้วก็ภาษงภาษาก็มีการพัฒนาขึ้น เรื่องอั่นสังคมนู่นนี่นั่น คือข้อดีมันหลายมากมากคนทำงานน่ะข้อยบ่เถียงพี่น้องข้อยก็เข้าข้อยรู้เรื่องพวกนี้อยู่เนาะ แต่ว่ามันก็คือว่าแหละลูกมันยังน้อยอยู่นะจ๊ะ กว่าลูกข้อยสิใหญ่ข้อยก็อายุหลายขึ้นไปหน้าพี่น้องก็ยังบ่รู้ว่าข้อยสิได้ทำงานอยู่บ่เนาะ อีกอย่างหนึ่งอั่นสามีข้อยน่ะ เพิ่นก็ บ่อยากให้ข้อยออกไปเฮ็ดนั่นล่ะจ้ะอันดับแรกเลยคืออยากให้ข้อยเลี้ยงลูก เพราะว่าการที่จะไปให้ ไปจ้างคนเลี้ยงลูกเพื่อเพื่อเราสิออกไปเฮ็ดงานนี่พี่น้องมันก็บ่คุ้มคือเก่าเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าข้อยก็เป็นต่างด้าวนะพี่น้องการที่จะไปเริ่มงานใหม่ๆเนี่ยมันก็บ่ได้ได้หลายนะจ้ะพี่น้อง ข้อยก็รอเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่าถ้าลูกเข้าโรงเรียนแล้วข้อยสิได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานบ่รอเบิ่งจ้ะว่า ฮอดมื้อนั้นก่อนเนาะจ้ะเนาะตอนนี้ก็คือ ก็เลี้ยงลูกนี่ล่ะจ้ะ คนอาจจะมองว่าเราบ่มีประโยชน์ไร้ค่าที่ว่าอยู่บ้านซื่อๆจั่งซี้นะ คนที่จะเห็นคุณค่าของเราก็มีแค่ผัวเรานั่นล่ะจ้ะที่ว่าเรามีประโยชน์สำหรับผัวเรามีคุณค่านู่นนี่นั่น หลายสิ่งหลายอย่าง คนที่เพิ่นมองเราว่าเราขี้คร้านนี่ก็ อั่น ข้อยก็บ่มีคำเว้าแล้ว <laughs> จักว่าสิเว้าจั่งใดเนาะ อั่น มันบ่คืออยู่เมืองไทยเนาะ แบบว่าเราจ้างพี่เลี้ยงมาเลี้ยงได้จั่งซี้นะ แบบผัวก็ไปเฮ็ดงานได้ เมียก็ไปเฮ็ดงานได้จั่งซี้ อั่น เราก็มีเงินอยู่พี่น้อง มีเงินแบบใช้จ่ายนู่นนี่นั่นหลายสิ่งหลายอย่าง แต่เราบ่ บ่ได้มีเงินสำหรับว่าต้องมาจ้างคนเลี้ยงลูกหั้นนะจ้ะพี่น้อง เราบ่ได้ ลูกเราเนาะพี่น้องเนาะ เราก็เลี้ยงเองนะจ้ะพี่น้อง อั่น เราสิเลี้ยงจั่งใดก็ช่างเรา มันก็ถือว่ามันถูกใจเรานะ ถ้าคนอื่นเลี้ยงลูกเรานี่แบบมันสิบ่ถูกใจเราเดะ เพราะว่า อั่น เขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กับลูกเราแล้วเราบ่เห็นจั่งซี้นะพี่น้อง เราก็บ่รู้เนาะ เพราะว่าเด็กน้อยมันก็จะความดื้อแตกต่างกันนะจ้ะพี่น้อง อั่น การที่ข้อยบ่ไปเฮ็ดงานบ่แม่นข้อยขี้คร้านเด้อพี่น้อง ข้อยอยากเฮ็ดสิตายแล้ว อั่น ไผสิบ่อยากเฮ็ดเนาะ มาฮอดเมืองนงเมืองนอกจั่งซี้นะ คนที่เพิ่นไปเฮ็ดงานที่ว่า อ่า ที่เขาบ่มีลูกมีเต้าน่ะพี่น้อง เขาก็โชคดีตรงที่ว่ามีเงินทั้งผัวทั้งเมียน่ะพี่น้อง เก็บอย่างเดียวนะ ข้อยออนซอนเขาเจ้าคือสิตายนี่คนเฮ็ดงาน อั่น สำหรับคนที่บ่ได้เฮ็ดงานคือข้อยนี่ ข้อยก็อิจฉาคนที่เพิ่นไปเฮ็ดงานเดะ งานบ้านนี่เฮ็ดเบิดมื้อก็บ่แล้ว มันต้องเซาเอาเองอะพี่น้อง เพราะมันบ่แล้วนะ อั่น สิมาเล่าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะว่า ถูกมองว่าเป็นคนขี้คร้าน เพื่อว่าเอาลูกมาอ้างบ่อยากออกไปเฮ็ดงาน อั่น พวกเจ้าที่เป็นเมียฝรั่งที่เลี้ยงลูกอยู่บ้านน่ะ เจ้าพวกเจ้าขี้คร้านกันบ่ <laughs> สำหรับคนที่บ่ได้ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการนะจ้ะ อั่น ขี้คร้านก็ช่างข้อยแหล้วเนาะ ให้ข้อยอยู่เรือนเลี้ยงลูกไปซะซั้น <laughs> อั่น ผัวก็บ่ได้ว่าเมียขี้คร้านเดะ ผัวก็ว่าแต่เมียขยันอยู่เดะล่ะ เรือนข้อยนี่กิ๊กโลดเดะพี่น้อง ข้อยความสะองสะอาดนี่ข้อยบ่ได้ปล่อยบ้านรกปล่อยบ้านรกใด แต่ว่ามองแพลนไปช่วงลูกเล่นจั่งซี้ข้อยสิบ่เก็บจั่งซี้นะ ก่อนสิขึ้นไปนอนจั่งซี้ข้อยสิเก็บกวาดถูบ้านเนาะจ้ะเนาะ ช่วงกลางวันนี่ก็เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ล่ะจ้ะ หลายสิ่งหลายอย่างจ้ะพี่น้อง ต้องเฮ็ดเองเบิด บ่มีเงินจ้างแม่บ้านมาเฮ็ดให้ดอกจ้ะ เขาคิดเป็นชั่วโมงมันแพง <laughs> ไผ ไผสิมีเงินมาจ้างจ้ะเนาะ มันบ่ได้จ้างคือบ้านเราเดะเป็นเดือนเลยนะพี่น้อง แบบหมื่นกว่าสองหมื่นจบจั่งซี้ อยู่นี่เขาคิดเป็นชั่วโมงน่ะ เขาเฮ็ดหลายชั่วโมงเขาก็ได้หลายขึ้นจั่งซี้ โอ๊ย บ่ไหวบ่ไหวจ้ะ เสียงลูกดังจ้ะพี่น้องจ๋า อั่น ลูกกรี๊ดเมื่อกี้นี่ ข้อยบ่รู้ว่าเสียงแท็บเล็ตมันสิเข้าเครื่องข้อยบ่น้อนี่น้อ คนที่เฮ็ดงานก็ดีใจนำเพิ่นนะจ้ะ ดีใจนำเขาเจ้า หลายสิ่งหลายอย่างแบบนู่นนี่นั่นเนาะ ข้อยก็อยู่แบบบ่มีประโยชน์ไปนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง อยู่แบบว่า อั่น อยู่ซื่อซื่ออยู่รอมื้อตายไปนี่ล่ะ <laughs> อั่นอยู่แบบว่าอั่นเลี้ยงลูกไปนี่แหละเนาะจ้ะเนาะ อั่นสิมองข้อยว่าข้อยขี้คร้านบ่มีประโยชน์ก็ ก็บ่เป็นหยังจ้ะ อั่นข้อยก็บ่ว่าดอกจ้ะ อั่นแล้วแต่เจ้าสิมองข้อยเนาะ การที่มีลูกน้อยหอยสังอยู่เมืองนอกพี่น้องเอ้ยแบบ มันยากนะพี่น้อง คือสิไปไสมาไสจั่งซี้พี่น้องก็หอบกันไป บ่สามารถที่จะไปฝากบ้านนั้นบ้านนี้ฝากผู้นั้นผู้นี้ได้เดะอยู่เมืองนอก ต้องหอบไปเบิดมีห้าคนก็หอบห้าคนจั่งซี้ มี หลายคนก็หอบหลายคนจั่งซี้นะจ้ะพี่น้องบ่สามารถจะปล่อยลูกไว้บ้านผู้เดียว สิไปซื้อของไปชอปปิงจั่งซี้ก็ต้องหอบกันไปจั่งซี้นะจ้ะ อั่นบ่มีคนช่วยเบิ่งเนาะ ปู่ย่าตายายก็บ่มีจั่งซี้นะ อยู่ก็อยู่คนละรัฐนะจ้ะ ถึงอยู่รัฐเดียวกันเพิ่นก็บ่เบิ่งให้ดอกจ้ะ มันบ่แม่นหน้าที่ของเพิ่นนะจ้ะพี่น้อง <laughs> มันบ่คือผู้เฒ่าบ้านเราเดะ ที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายช่วยเบิ่งนะจ้ะ อั่นพวกเจ้าขี้คร้านบ่ พวกเจ้าอยู่บ้านกันน่ะ เมียฝรั่งที่อยู่บ้านน่ะขี้คร้านกันบ่ <laughs> พวกเจ้าเฮ็ดอิหยังกันอยู่บ้าน พวกเจ้าขี้คร้านคือข้อยบ่ <laughs> เขาบ่ได้ติดไมค์พี่น้องก็บ่รู้ว่าอั่น เสียงข้อยเว้ามันเข้าในเครื่องบ่นี่เนาะจ้ะเนาะ อั่นคลิปนี้ก็มาส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้องจ๋า อั่นมาจ่มมาบ่นเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อั่นเมียฝรั่งขี้คร้านก็มาจ่ม <laughs> อั่นขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตาม อั่นจะขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ